สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเป้งบอลเต็ง Channel ครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลให้เพื่อนๆได้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูผลงานของเมื่อคืนกันหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างก็บวกกันยับเหมือนเดิมนะครับดีใจกับเพื่อนๆที่ตามด้วยละกันนะครับส่วนใครอยากได้ทรรศนะเพิ่มเติมแบบ วี ไอ พี ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับก็ add ไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ที่ ไลน์ แอท เก้าเป้งครับ
เป้งบอลเต็ง Channel ในวันพฤหัสที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลับมาเจอเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ กับบอลทั้งหมด สิบ คู่คัดมาเน้นๆ พร้อมกิจกรรมดีๆสำหรับการทายผลบอลเพื่อชิงทุนไปต่อยอดแบบฟรีๆครับ เริ่มกันตอนตีสองในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เชลซีพบกับสเปอร์ สวิตเซอร์แลนด์ซุปเปอร์ลีกตอนตีหนึ่งครึ่งบาเซิลพบกับกลาสฮอปเปอร์และลูเซิร์นพบกับเซนต์กาเลนครับ ส่วนตอนตีสองสิบห้านาทีในศึกโปรตุเกสคัพสปอร์ติ้งลิสบอนพบกับริโออาฟตุรกีครับตอนเที่ยงคืน สี่สิบห้า เบซิกตัสพบกับคาชเทฟ โรมาเนียครับตอนเที่ยงคืน ซี เอฟ อาร์ คลูพบกับคราอีโอวาส่วนบอลในศึกโคปาลิเบอร์ทาโดเรสตอนตีห้าครับสปอร์ติ้งคริสตัลพบกับพอไมรัสเซนทรัลคอร์โดบาพบกับ แอล อี ดี กิโตและบาเฮียพบกับอินเตอร์นาซิองนาวส่วนตอน เจ็ดโมงครึ่งดิปอร์ติโวทาชิราพบกับฟลาเมงโกครับวันนี้การวิเคราะห์บอลจะเป็นยังไงจะถูกใจเพื่อนๆเหมือนเดิมหรือเปล่าก็สามารถรับฟังกันได้เลยครับส่วนเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากรับทุนฟรีจากช่องเป้งบอลเต็ง Channel นะครับคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาคู่ของเชลซีพบกับสเปอร์ครับใครที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกแคปหน้าจอสกอร์ที่ทายไว้และส่งผลบอลเข้ามายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์เก้าเป้งพร้อมรับทุนฟรีไปเล่นต่อกันได้เลยครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนตีสองเชลซีพบกับสเปอร์ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านเชลซี ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบสี่ เสมอ เจ็ด แพ้ แปด ประตูได้เสียทำได้ ห้าสิบสาม เสียไป สามสิบเจ็ด มี สี่สิบเก้า แต้มอยู่อันดับ สี่ ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้านสเปอร์ ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ สิบห้า ประตูได้เสียทำได้ ห้าสิบห้า เสียไป สี่สิบสาม มี สามสิบสี่ แต้มอยู่อันดับ สิบสี่ ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของเชลซีชนะ ห้า แพ้ ห้า อัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเชลซีบุกแพ้อาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อหนึ่งทำเงินไปได้สองครั้งเสียแปดครั้งเกมยาวของเชลซี สิบ นัดชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านเชลซีเปิดบ้านชนะโคเปเฮเกนหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับด้านสเปอร์ สิบ นัดชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า อัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดสเปอร์บุกแพ้ฟูแล่มศูนย์ประตูต่อสองทำเงินไปได้สี่ครั้งเสียหกครั้งเกมเยือนของสเปอร์ สิบ นัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หก อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านสเปอร์บุกแพ้ฟูแล่ม ศูนย์สอง อย่างที่บอกไปครับผลงานที่ทั้งสองทีมพบกัน สิบ นัดเชลซีดูดีกว่านะครับชนะไป เจ็ด สเปอร์ชนะ หนึ่ง เสมอกัน สอง ในนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเชลซีบุกชนะสเปอร์มา สี่ ประตูต่อ สาม ครับสภาพความพร้อมการลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เริ่มกันที่เจ้าบ้านเชลซีนะครับกุนซือวิเซนโซมาเรสกานัดล่าสุดบุกแพ้อาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อหนึ่งสำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากนิโคลัสแจ็กสัน มาร์กิยูและโนนี่บาโนไอเก้นะครับสามแข้งที่ยังเจ็บหน้าเดิมและยังไม่หายดีครับส่วนทางด้านของมิเคโลมูดริกก็ติดโทษแบนครับคาดว่าในวันนี้มาเรสกาจะจัดทัพตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง พร้อมกับวางเปโดเนโตออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าล่าสกอร์และจะใช้โคพาเมอร์รับจ็อบเป็นเพลย์เมเกอร์คอย support อยู่ด้านหลังเหมือนเดิมครับส่วนทางฝั่งสเปอร์กุนซืออังเกปอสเตโคกลูนัดล่าสุดบุกแพ้ฟูแล่มศูนย์ประตูต่อสองสำหรับสภาพความพร้อมก่อนทำศึกไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเว้นจากราดูดรากูซินนะครับแนวรับที่เจ็บยาวอยู่เพียงรายเดียวส่วนพวกเดยานคูลเชฟสกี้ริชาร์ลิซอนและเควินตานโซก็ต้องรอเช็คฟิตจนวินาทีสุดท้ายด้านการจัดทัพจะมาตามระบบ สี่ สาม สาม โดยมีวิซองโอเดแบร์โดมินิกโซลันเก้และซงฮุนมินเป็นสามประสานในแดนหน้าคอยล่าสกอร์ร่วมกันตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ฝั่งเจ้าบ้านเชลซีเป็นฝ่ายต่ออยู่หนึ่งลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สามจุดสองห้า ครับสำหรับลอนดอนดาร์บี้ในวันนี้ครับมองว่าเจ้าบ้านอย่างเชลซีน่าจะเก็บชัยชนะไปได้แม้วันล่าสุดจะบุกไปชนะอาร์เซนอลมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งก็ตามนะครับแต่รายละเอียดต่างๆภายในเกมรู้สึกว่าไม่ได้แย่อะไรเลยครับฉะนั้นกลับมาเล่นในบ้านของตัวเองก็น่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้มากพอสมควรครับประกอบกับผลงานต่างๆก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับเก็บชัยชนะได้สี่นัดจากห้านัดที่ผ่านมาซัดไม่เลี้ยงไปถึงแปดประตูเลยทีเดียวส่วนทางกับทางฝั่งสเปอร์นะครับที่รู้กันอยู่แล้วว่าฟอร์มตกแถมเสียประตูได้ตลอดเวลาเลยนะครับวันนี้บุกมาเจอกับเชลซีในบ้านที่กำลังคึกคักมั่นใจแบบนี้ก็น่าจะรอดกลับออกไปยากครับเมื่อเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งเจ้าบ้านเชลซีเป็นฝ่ายต่ออยู่หนึ่งลูกแนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่อก็น่าจะมีโอกาสไปรับทรัพย์มากที่สุดครับสกอร์ที่ออกมาเชลซีน่าจะชนะสเปอร์ได้ที่ สองศูนย์ ไม่ก็ สามหนึ่ง ครับ ในศึกสวิตเซอร์แลนด์ซุปเปอร์ลีกตอนตีหนึ่งครึ่งบาเซิลพบกับกราสฮอปเปอร์ที่สนามเซนต์จาคอบปาร์คครับผลงานที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านบาเซิล ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบสี่ เสมอ เจ็ด แพ้ แปด ประตูที่เสียทำได้ ห้าสิบเก้า เสียไป สามสิบเอ็ด มี สี่สิบเก้า แต้มอยู่อันดับสองของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งกราสฮอปเปอร์ ยี่สิบเก้า นัดชนะ ห้า เสมอ สิบสอง แพ้ สิบสอง ประตูที่เสียทำได้ ยี่สิบเก้า เสียไป สี่สิบเอ็ด มี ยี่สิบเจ็ด แต้มอยู่อันดับ สิบเอ็ด ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของบาเซิลชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง win rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดบาเซิลบุกชนะวินเตอร์ทู สองศูนย์ ทำเงินไปได้ ห้า ครั้ง ขึ้นทุน หนึ่ง ครั้งเสีย สี่ ครั้งเกมเหย้าของบาเซิล สิบ นัดชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านบาเซิลเปิดบ้านแพ้ยังบอยส์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับส่วนฝั่งกลาสฮอปเปอร์ สิบ นัดชนะ หนึ่ง เสมอ ห้า แพ้ สี่ อัตราการชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดกลาสฮอปเปอร์เปิดบ้านแพ้ เอฟ ซี ซูริก หนึ่ง ประตูต่อ สอง ทำเงินไปได้ ห้า ครั้งเสีย สี่ ครั้งเกมเยือนของกลาสฮอปเปอร์ เก้า นัดชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สอง อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านกลาสฮอปเปอร์บุกแพ้ยังบอยศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับสถิติที่ทั้งสองทีมพบกัน สิบ นัดหลังสุดบาเซิลชนะ สี่ กลาสฮอปเปอร์ชนะ หก นัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันกลาสฮอปเปอร์บุกชนะบาเซิล หนึ่งศูนย์ ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามเจ้าบ้านบาเซิลกุนซือฟาบิโอเซเลสตินีผลงานในลีก ห้า เกมเก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้จะขาดอาเดรียนบาเรซิชกองหลังทีมชาติบอสเนียที่มีอาการบาดเจ็บครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สี่ ส สอง สาม หนึ่ง แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางเบนนี่ตราโอเล่ ฟิลิปโอเตเล่ และเซอร์ดานซากิรีปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างเควินกาลอสที่จะลงบูในวันนี้ครับส่วนฝั่งกลาสฮอปเปอร์กุนซือโทมัสโอราวผลงาน ห้า เกมเก็บชัยชนะไปได้เพียงนัดเดียวส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่สามารถใช้งานเบนโนชมิดที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้าครับขณะที่ตัวเจ็บก็มีเพียงแค่หนึ่งรายนั่นก็คือไบรอันลาสเม่นะครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สี่ ห้า หนึ่ง แดนกลางจะวางอัปราชิกับเจออตโตโมรันดีปั้นเกมสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างอนามาโบแจงที่จะลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ฝั่งเจ้าบ้านบาเซิลเป็นฝ่ายต่ออยู่ หนึ่งจุดสองห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สาม ลูกครับเจ้าบ้านบาเซิลผลงานในบ้านถือว่าดูดีครับหาเกมหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัดส่วนทางกับทางฝั่งทีมเยือนกลาสฮอปเปอร์ครับที่ผลงานนอกบ้านย่ำแย่ห้าเกมหลังสุดชนะไปเพียงเกมเดียวเท่านั้นโดยเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านบาเซิลเป็นฝ่ายต่ออยู่ หนึ่งจุดสองห้า แนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่อก็น่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดครับมองว่าในวันนี้บาเซิลน่าจะเก็บชัยชนะไปได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าได้เปรียบตรงที่ได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองแถมผลงานก็แข็งแกร่งกว่าทีมเยือนเกมรุกก็อันตรายนะครับก็น่าจะเก็บชัยชนะไปได้สกอร์ที่ออกมาบาเซิลน่าจะชนะกลาสฮอปเปอร์ได้ที่ สองศูนย์ ไม่ก็ สามหนึ่ง ครับสวิตเซอร์แลนด์ซุปเปอร์ลีกตอนตีหนึ่งครึ่งลูเซิร์นพบกับเซนต์กาเลนที่สนามสวิสปอร์อารีนาครับผลงานที่ผ่านมาในซีซั่นนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านลูเซิร์น ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบสาม เสมอ แปด แพ้ แปด ประตูที่เสียทำได้ ห้าสิบสาม เสียไป สี่สิบห้า มี สี่สิบเจ็ด แต้มอยู่อันดับ ห้า ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้านเซนต์กาเลน ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบ เสมอ เก้า แพ้ สิบ ประตูที่เสียทำได้ สี่สิบสอง เสียไป สี่สิบเอ็ด มี สามสิบเก้า แต้มอยู่อันดับ แปด ของตารางอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของลูเซิร์นชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม win rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดลูเซิร์นบุกชนะโลซานี่สปอร์ต สี่หนึ่ง ทำเงินไปได้ ห้า ครั้งคืนทุน หนึ่ง ครั้งเสีย สี่ ครั้งเกมเหย้าของลูเซิร์น สิบ นัดชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านลูเซิร์นเปิดบ้านชนะเนอร์ซาเตลซามักมา สามหนึ่ง ครับด้านทีมเยือนเซนต์กาเลน สิบ นัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หก อัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเซนต์กาเลนบุกแพ้ยังบอย ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ทำเงินไปได้ สาม ครั้งคืนทุน หนึ่ง ครั้งเสีย ห้า ครั้งเกมเยือนของเซนต์กาเลน สิบ นัดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หก อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านอยู่ที่บอกไปเซนต์กาเลนเพิ่งบุกแพ้ยังบอย ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ครับสถิติที่ทั้งสองทีมพบกัน สิบ นัดลูเซิร์นชนะไป สี่ เซนต์กาเลนชนะ สอง และเสมอกัน สี่ โดยนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันลูเซิร์นเปิดบ้านชนะเซนต์กาเลน สองศูนย์ ครับสภาพความพร้อมการลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านลูเซิร์นเริ่มกลับมาตั้งหลักแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับแถมกลับมาอยู่ในโซนลุ้นแชมป์อีกต่างหากครับสำหรับความพร้อมในวันนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บค้างสต็อกอยู่ สอง รายครับส่วนที่เหลือไม่ได้มีปัญหาอะไรพร้อมใช้ผู้เล่นตัวหลักลงสนามทั้งหมดนำทัพมาโดยติโบคลิเช่ ลาสวิลเลเกอร์และเควิน สปาดานูดาก็พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในวันนี้ทั้งหมดครับส่วนทางด้านเซนต์กาเลนถือว่าผลงานคนละเรื่องเลยนะครับหลังจากแพ้มาสองนัดซ้อนสำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานลูคัส กอสเลอร์แดนกลางวัยสามสิบปีที่ติดโทษแบนครับทำให้วันนี้เซบาสเตียนโตมาจะได้ลงทำหน้าที่แทนส่วนที่เหลือไม่มีปัญหาอะไรน่าจะใช้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามนำทัพไปโดยวิลเลียมเชอร์เบลนะครับคอยล่าสกอร์ในแดนหน้าตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาทางฝั่งเจ้าบ้านลูเซิร์นเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่สามลูกนะครับก็อย่างที่บอกไปครับผลงานของทางด้านลูเซิร์นเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีกว่าทางฝั่งทีมเยือนเซนต์กันเลนนะครับประกอบกับในวันนี้พวกเขาได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองก็น่าจะกุมความได้เปรียบเหนือคู่แข่งอย่างเซนต์กันเลนครับแถมสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับลูเซิร์นก็ทำได้ดีกว่าครับมองว่าในวันนี้ก็น่าจะเก็บชัยชนะไปได้เมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมแล้วอยู่ทางฝั่งทีมต่ออย่างลูเซิร์นน่าจะมีสิทธิ์รับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาลูเซิร์นน่าจะชนะเซนต์กาเลนได้ที่ สองหนึ่ง ไม่ก็ สามหนึ่ง ครับคู่นี้ใครวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ โปรตุเกสครับตอนตีสองสิบห้านาทีสปอร์ติ้งลิสบอนพบริโออาฟที่สนามเอสตาดิโอโจเซ่อาวาเลสฟอร์มสิบนัดหลังสุดของทั้งสองทีมเจ้าบ้านลิสบอนชนะห้าเสมอสี่แพ้หนึ่งอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดลิสบอนบุกชนะอามาดอร่า สามศูนย์ ทำเงินไปได้ห้าครั้งคืนทุนหนึ่งครั้งเสียสี่ครั้งเกมยาวของลิสบอนสิบนัดชนะหกเสมอสามแพ้หนึ่งอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดลิสบอนเปิดบ้านชนะฟามาริคาว สามหนึ่ง ครับส่วนทางด้านลีโออาฟสิบนัดชนะสามเสมอสามแพ้สี่อัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดริโออาฟบุกแพ้คาซาเปียอาหนึ่งประตูต่อสองทำเงินไปได้ห้าครั้งเสียห้าครั้งเกมโยนของริโออาฟสิบนัดชนะสองเสมอสามแพ้ห้าอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านอย่างที่บอกไปริโออาฟบุกแพ้คาซาเปียอาหนึ่งประตูต่อสองผลงานที่ทั้งสองทีมพบกันสิบนัดหลังสุดลิสบอนชนะเจ็ดและเสมอสามนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันลิสบอนบุกชนะริโออาฟ สามศูนย์ ครับสภาพความพร้อมการลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านลิสบอนกุนซือหลุยเบอร์เกสจะมีข่าวดีเพราะจะได้ตัวมักซิมิเลโนอาราโคพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สามสี่สองหนึ่ง พร้อมกับวางโจวานี่ เควนด้า คอนบราดฮาร์เดอร์ปั้นเกมสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างวิกเตอร์กิลกิเรสที่จะลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับด้านทีมเยือนริโออาฟสภาพความพร้อมในวันนี้จะมีข่าวดีเพราะว่าจะได้ตัวเคลตันกองหน้าพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งขณะที่ฟรานซิสโก ปาตรัสโซเซนเตอร์แบ็กกับโตเบสมีเดนาก็ต้องรอเช็คฟิตอีกครั้งนะครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สี่สองสามหนึ่ง พร้อมกับวางอังเดรลุยส์และติเอโกโมไรส์ปั้นเกมสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างเคลตันที่จะลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งลิสบอนเป็นฝ่ายต่ออยู่สองลูกให้นะครับสูงต่ำอยู่ที่ สามจุดสองห้า นะครับสำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันรอบรองชนะเลิศในนัดแรกโดยเจ้าถิ่นลิสบอนนะครับเป็นฝ่ายเล่นก่อนต้องบอกเลยนะครับว่าพวกเขาเป็นจ่าฝูงที่ยอดเยี่ยมมากๆครับเกมวันนี้เปิดบ้านมาเจอกับริโออาฟบอกเลยว่าสู้อย่างสนุกแน่นอนโดยราคาเปิดออกมาให้ฝั่งเจ้าบ้านนะครับเป็นฝ่ายต่ออยู่สองลูกแนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่อน่าจะดีที่สุดครับมองว่าลิสบอนแข็งแกร่งกว่าเกมรุกอันตรายเฉียบคมนะครับและขุมกำลังก็เหนือกว่าทางฝั่งทีมเยือนเยอะเลยครับเกมนี้มั่นใจว่าลิสบอนน่าจะไล่ตอนทีมเยือนอย่างริโออาฟได้แบบ สบายๆเลยครับเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมแล้วอยู่ทางฝั่งทีมต่ออย่างลิสบอนน่าจะมีสิทธิ์รับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาลิสบอนน่าจะชนะริโออาฟได้ที่ สามศูนย์ ไม่ก็ สี่ศูนย์ ครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากรับทุนฟรีจากช่องเป้งบอลเต็ง Channel นะครับคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาคู่ของเชลซีพบกับสเปอร์ครับใครที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกแคปหน้าจอสกอร์ที่ทายไว้และส่งผลบอลเข้ามายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์เก้าเป้งพร้อมรับทุนฟรีไปเล่นต่อได้เลยครับต่อกันที่ศึกตุรกีครับตอนเที่ยงคืน สี่สิบห้า เบซิกตัสพบกับกัชเทปที่สนามโวดาโฟนอารีนาครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดของเจ้าบ้านเบซิกตัสชนะเจ็ดแพ้สาม win rate อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเบซิกตัสเปิดบ้านชนะกาลาตาซาราย สองหนึ่ง ทำเงินไปได้เจ็ดครั้งเสียสองครั้งเกมเหย้าของเบซิกตัสสิบนัดชนะหกเสมอสองแพ้สองอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านอย่างที่บอกไปเบซิกตัสเปิดบ้านชนะกาลาตาซาราย สองหนึ่ง ครับส่วนฝั่งกัชเทปนะครับสิบนัดชนะสองเสมอสี่แพ้สี่อัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดกัสเทปบุกไปเสมอแทรบซอนสปอร์ หนึ่งหนึ่ง ทำเงินไปได้สามครั้งขึ้นทุนสองครั้งเสียห้าครั้งเกมเยือนของกัชเทปสิบนัดชนะสามเสมอสามแพ้สี่อัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดกัชเทปบุกไปเสมอแทรบซอนสปอร์ หนึ่งหนึ่ง อย่างที่บอกไปครับสถิติที่ทั้งสองทีมพบกันสิบนัดหลังสุดเบซิกตัสชนะหกกัชเทปชนะสามเสมอกันหนึ่งนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเป็นทางฝั่งกัชเทปบุกชนะเบซิกตัสสี่ประตูต่อสองครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้เจ้าบ้านเบซิกตัสมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟลิกโอดูโอไคเอเมียยาซาเนซิปอุยเซาเอเมเรชานเตซี่และบักติยาซานุดดิออฟก็ยังไม่มีใครหายเจ็บกลับมาช่วยทีมนะครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง พร้อมกับวางมิลอดราชิการาฟาและชูอัลมาริโอสร้างสรรค์เกมรุกร่วมกันอยู่ด้านหลังเชโรเอมโบมิเล่ที่จะลงล่าตะข่ายในแดนหน้าครับส่วนฝั่งทีมเยือนกัสเทปจะไม่มีไอแซคโซเลตและเอเมอร์สันที่มีปัญหาการบาดเจ็บครับแต่ว่าจะได้ตัวอิสมาเอลคอยบาซีเลสเน่นิวเซนและโนวาตุสติสมานพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง พร้อมกับวางดาวิดเทียนิชปั้นเกมสนับสนุนสองหัวหอกในแดนหน้าอย่างฮวนและโรมูโลที่จะลงล่าตะข่ายร่วมกันครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเบซิกตัสเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า ครับเบซิกตัสคืนฟอร์มที่ถูกที่ควรแล้วนะครับหลังจากเปิดบ้านเอาชนะทีมแกร่งอย่างกาลาตาซารายมาได้สองประตูต่อหนึ่งครับวันนี้ได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองก็น่าจะกุมความได้เปรียบเหนือคู่แข่งอย่างกัชเทปที่เกมนอกบ้านขาดความสม่ำเสมอครับแถมคุณภาพของทั้งฝั่งทีมเยือนก็เป็นรองเจ้าบ้านอย่างเบซิกตัสอีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเบซิกตัสเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่อก็น่าจะมีสิทธิ์รับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาเบซิกตัสน่าจะชนะกัชเทปได้ที่ สองหนึ่ง ไม่ก็ สามหนึ่ง ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ โรมาเนียครับตอนเที่ยงคืน ซี เอฟ อาร์ คลูพบคราอิโอวาที่สนามกุเรียสตาดินาอูครับผลงานที่ผ่านมา สิบ นัดหลังสุดของทั้งสองทีมเจ้าบ้าน ซี เอฟ อาร์ คลูชนะ หก เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง win rate อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุด ซี เอฟ อาร์ คลูบุกแพ้ ยูนิเวอร์ซิตาเตียคลูศูนย์ประตูต่อหนึ่งทำเงินไปได้หกครั้งคืนทุนหนึ่งครั้งเสียสามครั้งครับเกมเหย้าของ ซี เอฟ อาร์ คลูเจ็ดนัดยังไม่แพ้ใครชนะหกเสมอหนึ่งนัดล่าสุด ซี เอฟ อาร์ คลูเปิดบ้านชนะดินาโมบูคาเรสต์ สามหนึ่งครับส่วนฝั่งคราอิโอวาฟอร์มดูดีเช่นกันนะครับสิบนัดชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง win rate อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดคราอิโอวาบุกชนะราปิดบูคาเรสต์สองประตูต่อหนึ่งทำเงินไปได้สี่ครั้งคืนทุนสองครั้งเสียสามครั้งครับเกมเยือนของคราอิโอวาสิบนัดชนะห้าเสมอสองแพ้สามอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดคราอิโอวาบุกชนะราปิดบูคาเรสต์ สองหนึ่ง อย่างที่บอกไปครับผลงานที่ทั้งสองทีมพบกันสิบนัดหลังสุด ซี เอฟ อาร์ คลูชนะสามคราอิโอวาชนะสี่เสมอกันสามนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกัน ซี เอฟ อาร์ คลูบุกชนะคราอิโอวา สองศูนย์ ครับสภาพความพร้อมการลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้าน ซี เอฟ อาร์ คลูเพิ่งบุกไปแพ้ยูนิเวอร์ซิตาเตียคลูมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งสำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สี่ สาม สาม พร้อมกับวางวิกิลิว ปอสโตลาซีลุยส์มุนเตียนนูและโมฮัมเหม็ดคามาราลงล่าตะข่ายร่วมกันครับส่วนทางฝั่งคราอิโอวาเพิ่งบุกชนะราปิดบูคาเรสต์มา สองหนึ่ง สำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้สมบูรณ์นะครับไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมนอกจากอเล็กซานดรูซิคาวดาวกับลุยส์ปาราเดล่านะครับสองแข้งที่ยังเจ็บค้างสต็อกด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ สี่ สาม สาม โดยมีสเตฟานบาเอรามอลิซงซาฟิราและอเล็กซานดรูมิริตาลงล่าตะข่ายร่วมกันครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้าน ซี เอฟ คลูเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดสองห้า ครับคู่นี้ฟอร์มของทั้งสองทีมค่อนข้างที่จะสูสีกันพอสมควรนะครับแต่ถ้าวัดกันปอนต่อปอนต้องมองไปทางฝั่งเจ้าบ้าน ซี เอฟ อาร์ คลูครับเพราะว่าเกมในบ้านโหดสัสๆห้าเกมหลังสุดชนะรวดทั้งหมดเลยนะครับส่วนทางฝั่งคลาอีโอวาฟอร์มโดยรวมถือว่าดูดีครับแต่สถิตินอกบ้านบอกเลยว่าห่วยแตกครับเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้าน ซี เอฟ อาร์ คลูน่าจะมีลุ้นรับทรัพย์มากกว่าครับมองว่าในวันนี้ ซี เอฟ อาร์ คลูน่าจะเฉือนชนะคลาอีโอวาไปได้สกอร์ที่ออกมา ซี เอฟ อาร์ คลูน่าจะชนะคลาอีโอวาได้ที่ สองหนึ่ง ไม่ก็ สามสอง ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ มาดูบอลในศึกโคปาลิเบอร์ทาดอเรสกันบ้างนะครับตอนตีห้าสปอร์ติ้งคริสตัลพบพาลเมรัสครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดของทั้งสองทีมเริ่มกันที่เจ้าบ้านสปอร์ติ้งคริสตัลชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สามอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดสปอร์ติ้งคริสตัลเปิดบ้านชนะเดปอร์ติโวไบเนสเตโอนามา ห้าศูนย์ ครับทำเงินไปได้ห้าครั้งเสียสี่ครั้งครับเกมย่อของ Sporting Crystal สิบ นัดดูดีนะครับชนะไปเก้าแพ้หนึ่งอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านอย่างที่บอกไป Sporting Crystal เปิดบ้านชนะเดปอร์ติโวเบเนซิโอนามาห้าประตูต่อศูนย์ครับด้านพาลไมรัสสิบนัดชนะห้าเสมอสี่แพ้หนึ่งอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดพาลไมรัสเปิดบ้านเสมอโบตาโฟโกมา ศูนย์ศูนย์ ทำเงินไปได้ห้าครั้งเสียห้าครั้งครับเกมโยนของพาลไมรัสเก้านัดหลังยังไม่แพ้ใครครับชนะหกเสมอสามอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ หกสิบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านพาลไมรัสบุกเสมอโคเรนเทียน ศูนย์ศูนย์ ผลงานที่ทั้งสองทีมพบกันนะครับสองนัดพาลไมรัสชนะหนึ่ง สปอร์ติ้งคริสตัลชนะหนึ่งโดยนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกัน สปอร์ติ้งคริสตัลเปิดบ้านชนะพาลไมรัส หนึ่งศูนย์ ครับสภาพความพร้อมการลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านสปอร์ติ้งคริสตัลไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนใดๆนะครับน่าจะใช้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามนำทัพไปโดยมาร์ตินเคเทโรชิโอและไอเวนอาวิล่าออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในวันนี้ครับส่วนทางฝั่งพาลไมรัสนะครับสภาพความพร้อมก็ดูดีเช่นกันไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนนอกจากกุสตาโวโกเมสแค่รายเดียวครับนอกนั้นพร้อมรบพร้อมกับวางวิกเตอร์โรเก้หัวหอกวัย ยี่สิบ ปีลงล่าตะข่ายในแดนหน้าและจะใช้ราฟาเอลเวการับจ็อบเป็นเพลย์เมเกอร์คอยสร้างสรรค์โอกาสอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดออกมาให้ฝั่งทีมเยือนพาลไมรัสเป็นฝ่ายต่ออยู่หนึ่งลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า ครับสำหรับคู่นี้ต้องบอกเลยครับว่าสปอร์ติ้งคริสตัลผลงานในบ้านถือว่าดูดีมากๆเลยนะครับสิบนัดแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นวันนี้เปิดบ้านมาเจอกับพาลไมรัสก็มองว่าน่าจะสู้กันได้อย่างสูสีแน่นอนเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งทีมเยือนพาลไมรัสเป็นฝ่ายต่ออยู่หนึ่งลูกแนะนำให้อยู่รองเจ้าบ้านสปอร์ติ้งคริสตัลน่าจะมีลุ้นรับทรัพย์มากกว่าครับสกอร์ที่ออกมาทั้งสองทีมน่าจะเสมอกันที่ ศูนย์ศูนย์ ไม่ก็ หนึ่งหนึ่ง ครับ วันในศึกโคปาลิเบอร์ทาโดเรสครับตอนตีห้าเซ็นทรัลโคโดบาพบกับ แอล ดี ยู กิโตครับผลงานที่ผ่านมา สิบ นัดหลังสุดของทั้งสองทีมเจ้าบ้านคอร์โดบาชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ อัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดเซ็นทรัลคอร์โดบาเปิดบ้านเสมออาร์เจนติโนสจูเนียสหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำเงินไปได้ สาม ครั้งขึ้นทุน สอง ครั้งเสีย ห้า ครั้งเกมย่อของเซ็นทรัลคอร์โดบาสิบ นัดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดในบ้านอย่างที่บอกไปเซ็นทรัลคอร์โดบาเปิดบ้านเสมออาร์เจนติโนสจูเนียร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนฝั่ง แอล ดี ยู กิโตสิบ นัดชนะ สาม เสมอ ห้า แพ้ สอง อัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุด แอล ดี ยู กิโตบุกชนะเดปอร์ติโวคูเอนกา สองหนึ่ง ทำเงินไปได้ สี่ ครั้งเสีย ห้า ครั้งครับเกมเยือนของ แอล ดี ยู กิโตเก้า นัดชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สาม อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับสภาพความพร้อมการลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้ครับเจ้าบ้านเซ็นทรัลโคโดบาไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนจึงน่าจะใช้ผู้เล่นตัวที่ดีที่สุดลงสนามตามระบบ สามสี่สาม ครับโดยที่สามประสานในเดนนาก็จะวางลูอิส เซวาลาโด ฟาบิโอ คาบราว และเลโอนาร์โด ฮาเรเดีย ลงล่าตะข่ายร่วมกันครับด้านทีมเยือน แอล อี ยู กีโตนะครับสภาพความพร้อมก็ไม่ได้มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บอะไรจึงน่าจะใช้ผู้เล่นตัวหลักลงสนามทั้งหมดนำทัพมาโดยอเล็กซ์ บาริออส เฟดดี้ มีนา และมิเคล เอสตราดาก็พร้อมลงสนามช่วยทีมครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเซ็นทรัลคอร์โดบาเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สอง ลูกครับสำหรับคู่นี้ต้องมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับเซ็นทรัลคอร์โดบาเพราะว่าเกมในบ้านถือว่าเชื่อใจได้ครับวันนี้น่าจะกุมความได้เปรียบเหนือคู่แข่งอย่าง แอล ดี ยู กีโตที่เกมนอกบ้านขาดความสม่ำเสมอนะครับเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งเจ้าบ้านเซ็นทรัลคอร์โดบาเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า แนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่อก็น่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาเซ็นทรัลคอร์โดบาน่าจะชนะ แอล ดี ยู กีโตได้ที่ สองหนึ่ง ไม่ก็ สามสอง ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ โคปาลิเบอร์ทาโดเรส ตอนตีห้าอีกหนึ่งคู่บาเฮียพบกับอินเตอร์นาซิโอนาลที่สนามอารีนาฟอนเตโนวาครับ ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของทั้งสองทีมเจ้าบ้านบาเฮีย ชนะ หก เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง อัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นัดล่าสุดบาเฮีย เปิดบ้านเสมอสปอร์ตคลับโครินเทียนส์หนึ่งประตูต่อหนึ่งทำเงินไปได้ หก ครั้งขึ้นทุน หนึ่ง ครั้ง เสีย สาม ครั้งเกมเหย้าของบาเฮีย สิบ นัดหลังดูดีครับ ชนะไป เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นัดล่าสุดในบ้านอย่างที่บอกไปบาเฮียเปิดบ้านเสมอโครินเทียนหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทางฝั่งนาซิโอนาวสิบ นัดชนะ เจ็ด เสมอ สามและยังไม่แพ้ใคร อัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นัดล่าสุดนาซิโอนาวบุกเสมอฟลาเมงโก หนึ่งหนึ่ง ทำเงินไปได้ หก ครั้งขึ้นทุน สอง ครั้งเสีย สอง ครั้ง เกมเยือนของนาซิโอนาวสิบ นัด ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยนัดล่าสุดนอกบ้านอย่างที่บอกไปครับนาซิโอนาวบุกชนะฟลาเมงโกหนึ่งประตูต่อหนึ่งผลงานที่ทั้งสองทีมพบกัน ต้องบอกเลยนะครับว่าอินเตอร์นาซิโอนาวกินขาดเลยครับชนะไป เจ็ด นัดบาเฮียชนะ หนึ่ง เสมอกัน สอง โดยนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเสมอกันด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสภาพความพร้อมของลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านบาเฮียจะไม่สามารถใช้งานมิเชลอาราโฮที่มีอาการบาดเจ็บแค่รายเดียวครับนอกนั้นพร้อมลงเล่นตามระบบ สี่ สาม สาม โดยมีเอเวอร์ตัน ริเบโรรับอาสาปั้นเกมรุกอยู่ด้านหลังสามประสานในแดนหน้าอย่างอาเมียเดเมเนเซส ลูเซโน โรดริเกส และเอนดริก พูกาที่จะลงล่าตาข่ายร่วมกันครับด้านทีมเยือนอินเตอร์นาซิโอนาวไม่ได้มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมนอกจากเซกิโอ โรเซส วิเกอร์ กาเบรียล เคตัน และกราเบรียล โมคาโดนะครับส่วนนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรพร้อมลงเล่นตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง พร้อมกับวางราฟาเอล บอเร่ออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าล่าสกอร์และจะใช้อลันแพทริกสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาในฝั่งเจ้าบ้านบาเฮียเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า แฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับต้องบอกเลยว่าจะประมาททีมเยือนอย่างนาซิอองนาวไปไม่ได้เลยครับเพราะว่าผลงานถือว่าดูดีเลยทีเดียวครับเกมนอกบ้าน ห้า เกมยังไม่แพ้ใครแถมผลงานการเจอกันของทั้งสองทีมอินเตอร์นาซิอองนาวก็ทำได้ดีกว่าอีกต่างหากนะครับเรทราคาเปิดเอาไว้ให้ฝั่งเจ้าบ้านบาเฮียเป็นฝ่ายต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า แนะนำให้อยู่รองอินเตอร์นาซิอองนาวน่าจะมีสิทธิ์รับทรัพย์มากที่สุดครับสกอร์ที่ออกมาอินเตอร์นาซิอองนาวน่าจะบุกชนะบาเฮียได้ที่ สองหนึ่ง ไม่ก็ สามหนึ่ง ครับคู่นี้ใครวางสกอร์สูงไว้ได้เลยครับ บอลในศึกโคปาลิเบอร์ทาดอเรสตอน เจ็ดโมงครึ่งครับดิปอร์ติโวทาชิราพบกับฟลาเมงโกครับฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเดปอร์ติโวทาชิราชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง อัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นัดล่าสุดเดปอร์ติโวทาชิราบุกชนะเอสโตเนนเตสเมเรดาสามประตูต่อสองทำเงินไปได้ สี่ ครั้งเสีย หก ครั้ง เกมยาวของเดปอร์ติโวทาชิราสิบ นัดชนะ ห้า เสมอ ห้า นะครับยังไม่แพ้ใครอัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นัดล่าสุดในบ้านเดปอร์ติโวทาชิราเปิดบ้านเสมอเดปอร์ติโวลากัวรามา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนฟลาเมงโกสิบ นัดชนะ เจ็ด เสมอ สาม อัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นัดล่าสุดฟลาเมงโกเปิดบ้านเสมอนาซิโอนาวหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำเงินไปได้ หก ครั้งคืนทุน หนึ่ง ครั้งเสีย สาม ครั้งครับเกมเยือนของฟลาเมงโกสิบ นัดยังไม่แพ้ใคร ชนะ เจ็ด เสมอ สาม อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นัดล่าสุดนอกบ้านฟลาเมงโกบุกชนะฟลูมิเนนเซอาเจสองประตูต่อหนึ่งครับสภาพความพร้อมการลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เจ้าบ้านเดปอร์ติโวทาชิราไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนนะครับสภาพทีมค่อนข้างที่จะสมบูรณ์วันนี้จะลงเล่นตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีโคเซ่กาติโยออกสตาร์ทอยู่หน้าเป้าล่าสกอร์และจะใช้เคซุสโควาสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังครับส่วนทางฝั่งฟลาเมงโกจะไม่สามารถใช้งานเปโดรกิเยเม่มาติอัสวินยาและคารินยอสนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บส่วนนอกนั้นก็จะเป็นตัวหลักลงสนามนำทัพมาโดยแพทริกพาวกานิโคลัสเดคาครุสและจูนินโยก็พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในวันนี้ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนฟลาเมงโกเป็นฝ่ายต่ออยู่หนึ่งลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า ครับเกมนี้ต้องบอกเลยว่าจะประมาทคู่แข่งอย่างเดปอร์ติโวทาชิราไม่ได้นะครับเพราะว่าเกมในบ้านถือว่าโหดสัสๆครับสิบนัดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับเรียกว่าเกมในบ้านถือว่าเป็นจุดขายเลยทีเดียววันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟลาเมงโกที่ฟอร์มดูดีไม่แพ้กันนะครับจึงมองว่าน่าจะสู้กันได้อย่างสูสีแน่นอนเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งทีมเยือนฟลาเมงโกเป็นฝ่ายต่ออยู่หนึ่งลูกแนะนำให้อยู่รองเจ้าบ้านเดปอร์ติโวทาชิราก็น่าจะมีสิทธิ์รับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาทั้งสองทีมน่าจะเสมอกันที่ ศูนย์ศูนย์ ไม่ก็ หนึ่งหนึ่ง ครับ สรุปกันหน่อยสำหรับบอลในวันนี้ครับคู่แรกพี่เป้งให้เชลซีต่อหนึ่งลูกคู่ที่สองให้บาเซิลต่อ หนึ่งจุดสองห้า คู่ที่สามให้ลูเซิร์นต่อ ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่สี่ให้สปอร์ติ้งลิสบอนต่อสองลูกคู่ที่ห้าให้เบซิกตัสต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่หกให้ ซี เอฟ อาร์ คลูต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่เจ็ดรองสปอร์ติ้งคริสตัลที่หนึ่งลูกคู่ที่แปดให้เซ็นทรัลโคโดบาต่อ ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่เก้ารองอินเตอร์นาซิโอนาลที่ ศูนย์จุดสองห้า และคู่ที่สิบให้รองเดปอร์ติโวทาชิราที่หนึ่งลูกครับส่วนเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากรับทุนฟรีคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามานะครับคู่ของเชลซีพบกับสเปอร์ครับใครที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกแคปหน้าจอและส่งรูปเข้ามายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์กาเป้งครับส่วนใครที่อยากรับทรรศนะเพิ่มเติมทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปแบบ วี ไอ พี นะครับก็แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันที่ไลน์แอดเก้าเป้งพิมพ์สัญลักษณ์ แอส ไอ ตามด้วยหมายเลขเก้าและเป้งภาษาอังกฤษครับหรือจะแอดแบบ คิว อาร์ Code เข้ามาก็ไม่มีปัญหานะครับมาเป็นครอบครัวด้วยกันกับเป้งบอลเต็ง Channel กันเยอะๆครับส่วนในคลิปนี้คงจะหมดเวลาลงไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดการวิเคราะห์บอลดีๆอย่างนี้จากเป้งบอลเต็ง Channel ครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ